โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมฟิตตี้เอซินจะมา cast เกม Outlast นะครับผม โอเค ใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ หลังจากที่ part ก่อนให้เขาให้ตามรอยเลือด ล็อก A เสียงเหี้ยอะไรวะ เปิดได้ไหม เย่ เปิดไม่ได้ขอบคุณครับ หืม ฮะ ไหนวะ ใครพูด ไม่รู้อะขึ้นก่อนละ โว้ ได้ตัวเอง โดดลงโอ้ จ้ะ ให้ลงไป เอ้ย เดี๋ยว เอกสาร อ่านแบบ อืม ด็อกเตอร์เซน เซตเซตเนอร์ give me your info to contact ช่างแม่งก่อน เอ่อ เรื่องเรื่องนี้ผมจะไม่แปลบอกแล้ว เดี๋ยว โอเค ไม่มีที่อะไร โอเค โดดลงไปอืม กระโดดลงไปนะ ต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ ต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหมโอเคจ้ะ เปิดได้ใช่ไหมจ๊ะ เปิดได้ใช่ไหม ปิดก่อน เฮ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ ว้าว เสียงเหี้ย ปิด อย่าเปิดออกมา มันเสียมารยาท เข้าใจไหม นะฮะ โอเค เดี๋ยวทางนี้ ตรงนี้ก็กูเปิดก่อน โอเค เดี๋ยวผมกลับมาด้วยไง โอเค ซ่อนได้ นะฮะ ว้าว ตรงนี้มีอะไรกันเนี่ย โอเค ผมต้องเข้าไปจริงๆใช่ไหม โอเค เปิดมา เปิดมา โอเค ได้ใช่ไหม โอเคจ้ะ ในห้องนี้มีอะไร ขอเข้าไปดูนะ ปิดนะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค ไปละ ปิดให้ด้วย เฮ้ย ไม่ได้ยกกล้องขึ้นมา แต่ผมจะปิด ปิดให้ด้วยนะ เหลือทางเดียว ทางนู้น เชี่ย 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 เกิดอะไรขึ้น อ๋อตรงนี้ตันจ้ะโอเคไม่มียัง ทางตันเป็นทางเดียวที่เราไว้ใจได้นะโว้ เชี่ย อะไรมึงเนี่ย เชี่ยประตูปิดไม่ได้ด้วย โอเคเงียบๆมาใช่ไหมโอเคจ้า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  จ้า โอ้ยเฮียแม่ง คือผมเสียวมันจะ มาทุบหัวผมไง กูรู้แล้วเปิดไม่ได้ตรงนี้รู้แล้ว จ้าจ้าจ้าเงียบๆก็ได้จ้า ตามใจพี่เลยตามใจพี่เลย และกับบอสนะจ๊ะ ตามใจป๋าเลย เปิดก็ไม่ได้โอ้ยขอบคุณจ้า อืม อย่ามานะ เฮ้ยเฮียเฮียแล้ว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  กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วสปรินต์ยาวแล้ว ตอนนี้ไม่สนแล้วหน้าอินหน้าพรหมไม่สนแล้วกูวิ่งแล้ว เปิดเข้าไป ปิดปิดปิดโอเคซ่อนไหนซ่อนไหนดีซ่อนไหนดีกูวิ่งออกทางนี้แล้วกัน เข้า ฟึบ เย่รอด กูรู้ว่ามึงเปิดประตูไม่เป็น กูรู้ ทางไหน <laughs> ไอ้ควาย โง่ อ้าว ไปไหนอะทีนี้ เฮียเดี๋ยวนะให้ตายเถอะนะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า กู กูไปแล้วกูปิดแล้ว ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูแล้ว ปิดประตูแล้วจ้าซ่อนแล้วจ้า ดูว่ามึงจะมาไหม กูจะโดมึงนั่นไง มันมาแล้ว มันเห็นกูได้ไงวะ อย่าเปิดอย่าเปิดกู ไป ไปเลย โอ้ย แล้วเมื่อกี้มันเห็นผมได้ไงวะ เอ้ยมันเห็นมันได้ไงวะ อ้าวแปลกนะเมื่อกี้เปิดประตูออกไปแล้วอะ โอเคจ้า เปิดแล้วจ้า ปึ๊บโอเค เข้าแล้วจ้า เผื่อมันมาจ้า เผื่อมันมาไง ปิดไว้ก่อนเลย เห็นใคร เห็นใครแวบ ไม่น่าใช่แล้ว เปิดนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครพังประตูใครพังประตู ได้ยินเสียงใครพังประตูวะ หืม เสียงเหี้ยอะไร โอเคออกนะ ไปแล้วนะ สปรินยาวเลย สปรินยาวเลยรอบนี้ ทีนี้อะไรเนี่ย ไม่มีประตูด้วย ทางหลบก็ไม่มีมี มีหลบก่อน โอเค โอเคนะ ไปไหนแล้ว เฮ้ยแบตเตอรี่ของปลอบขวัญและกำลังใจของผม ให้กูออกจากห้องนี้ใช่ไหม กูวิ่งละ กูวิ่งละมึง กูไม่อยู่กับมึงแล้ว โอ้ย โอเค save saving โอ้เหี้ยมือสั่นนะ อยู่ไหม save แล้วเยี่ยมแต่ยังไม่หยุดโอเคจ้ะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ย ฉันเห็นมันเปลี่ยนไป
I'd say
โว้
Avenues of patience, Job-like in the suppression of our desire.
เอ่ม
But now, now, now we know. Yeah.
เหี้ยกดดันที่ผาย
Yours. Mine.
อืม โอเค มีอะไรไหมนะตรงนั้นนะ เออเดี๋ยวนะ มึงทำอะไรในสิ่งที่กูทำไม่ได้บ้างใช่ไหม โอเค โอเคจ้า ปีนแล้วจ้า กระโดดแบบมีเลือดเอได้ไหม กูไปแล้วจ้า Too many voice ไปไกลๆกว่านี้ดีกว่า ไปไม่ได้แล้วเหรอ ชิปหายละ ชิปหายละ ไปไม่ได้นะมึง อ๋อ ทางนี้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เสียงอะไร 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 เสียงใคร เสียงใคร เสียงอะไรด้วย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเอ่ย คีย์การ์ด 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 เชียจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงวิ่งอะไรกันเนี่ย มึงเจอใคร เปิดไม่ได้ ทำไงดี ผมควรทำไงดี เปิดไม่ได้อีกอะ เออทำไงดีอะ ผมควรจะทำไงดี ผมควรจะไปทางไหนดี โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้กูตันนะ เปิดประตูไม่ได้เลย ชิบหายแล้ว กูก็ต้องออกมาสินะ ไปทางไหนได้อะ ห้องนั้นมีอะไรไหม เฮ้ย เสียงเฮียอะไร เข้าไปดูก่อนแป๊บ มีอะไรไหม อะทาน ขอบใจจ้ะ ตอนแรกกูเรียกว่าแบตเตอรี่ ทีนี้กูเรียกถ่านเลยเจริญนะมึง ไฟ อืม อืม เข้าท่านะ เข้าท่า เข้าท่า อ่านไม่รู้เรื่องขอโทษ และนี่มัน อะไรเนี่ย What What โอเคจ้ะ เปิดได้ไหม เออ ไม่ได้ดีแล้ว ไอ้สองตัวนั้นไปไหนแล้วปัญหา ให้ไปทางนี้เหรอ รอยเลือดบอกให้ไปทางนี้นะ โอเค เข้าได้แล้วจ้า โอเค เดี๋ยวปิดประตูแป๊บ หืม New object exit touch shower กูได้อะไรเนี่ย เฮ้ย Reload แป๊บ โอเค ถ่านเราเยอะอยู่นะ โอเค ออกไม่ได้ด้วย ฝนก็ตก เฮ้ย ออกออก
My God,
โอ้
vanished. Vanished without a trace.
โว้
It was my intention. He thinks we're assholes. Or
เราไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
Let's pull him in and slit his belly.
ผม เกรงว่ามัน
Wait.
จะไม่ดีนะ ถ้าผมอ่อนอ่อนนั่นรุ่นทาง สุดแค่นี้เหรอ ได้ กูเข้าก็ได้ โอเค อ้าวกูเข้าอย่างนี้กูก็ได้ อ้าวเฮียแล้วไง ชิบหายละ จะเจออะไรไหม อย่าโหไม่ตกใจล่ะ ตกใจนี่กูวิ่งนะ กูโผล่มาทีกูวิ่งเลยนะเฮียเมื่อกี้ฟ้าผ่า เสียงสั่นๆนะตอนนี้ ถ้าถ้าสังเกตดีๆ เสียงจะสั่นๆแล้วผม มีตู้ให้กูเก็บอะไรไหม เปิดได้ไหมโอเค เปิดได้จ้ะ เซฟแล้วโอเค ก็สำหรับ part นี้เขาจบไปเพียงเท่านี้นะ โอเค หลอนชิบหาย bye หาอะไรกินและหิว